สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ FC ทุกคนเลยครับผม หล่อไหม หล่อไหม ตัดผมใหม่ หล่อไหม หล่อไหม ไม่มีอะไรมากกว่านี้ ไม่มีอะไรมาก นำเสนอ นำเสนอ มะปราง มะปราง แล้วก็ลูกปลิง ลูกปลิง เลย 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 มะปราง ลูกปลิง ลูกปลิง น้ำจิ้มกับผมตำอย่างดีเลย ดีปลี เอ้ย พริกป่น เคย น้ำปลา น้ำตาลทราย ใส่น้ำร้อน คน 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 คนให้เข้ากัน เรามาดูวิธีการกินกันเลย นี่ลูกปลิงนะครับนี่ ลูกปลิงกับส้ม ลูกปลิงกับลูกมะปรางมันจะแตกต่างกัน ลูกปลิง ส้มปลิงมันจะ ผิวมันจะแบบไม่มีกรุกระนะครับ ส่วนมะปราง ผิวมันจะกรุกระกรุกระ มะปรางข้างรนของคุณลุง อันนี้ลูกปลิงก็ข้างบ้าน พี่เขาให้มา บ้านพี่หนู เราก็จะมาทำการกิน เอาเม็ดออกก่อน หรอย เห็นพี่กินแล้วครับ ตึงก็อยากกินมั่ง พี่ก็ว่า เออ เอามาแกงส้มนะ พี่ดัดก็นะ ตึงกะ เมื่อก่อนนั่งกินนะ ตึงอยากกินมั่งนะ เอ้ย หรอยนี่ เอาเปลือก เอาหัวในมันออกก่อนนะพี่น้องเออ ตอนนี้แถวบ้าน ส้มปราง ส้มปลิงกำลังเป็น ใครอยากอีเจอติดต่อได้เลยครับ หน้าบ้านพี่สาวก็มีครับมา บ้านพี่สาวตาปูก็กำลังเป็นลูกตอนนี้ ลูกปลิง นี่ลูกตะลิงปลิงเนี่ย ไม่รู้ว่าขายโลละกี่บาท ใครสนใจทักได้นะ เดี๋ยวไปถามพี่สาวให้ พี่สาวแท้ๆเลย พี่สาวแท้ๆเลย นี่ อ้าปาก อ้าปากตา หรอย สับปะรด ภาษาใต้เรียกว่าหญ้าหนัด แกงส้ม อร่อย อร่อย
ยังคือไม่แข็งเลยเหรอ
ฮะ ไหนนะ
ยังคือไม่หมาไม่เราแข็งเลยเหรอ โอเคเรากันแล้ว ไม่เลยแข็งสมางสมางไปแล้ว
ไปลำหนาว
มาเป็นอะไรมา
ร้อยไปเนาะ อยู่พัทยาอยู่ชลบุรีใช่ไหม ตัดผมหัวละ100ครั้งละ100 บาท แล้วก็ทิป20 บาทก็120เนาะ ค่าวินมอเตอร์ไซค์อีก ตกครั้งหนึ่งก็ ประมาณ 250 บาทเนาะ ตัดที่บ้านนอก หัวละ40 บาท อย่างดีเลย ขอร้อยพี่น้องเออมาตา อันนี้คือ มะปราง มะปราง ลูกมะปรางจะเป็นอย่างนี้ มะปรางจะปลูกขรุขระ มะปรางนี้จะมีอยู่ข้างบ้านข้างเรือน ของคุณลุง เดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ดู แต่ต้นมันสูง มด ไม่ใช่อะไรนะ มดแดง มดแดงเต็มต้นเลย มีแต่มดแดง มากินกัน ทำคลิปมาตานี้ ทำคลิปดิ กินต้มปลา ต้มปลิงนี่ มาตา <laughs> น้องข้างบ้านก็ว่าทำอะไร บอกทำคลิป ทำคลิป <laughs> ส้มแม่เอ้ยแม่ หรอยแต่ว่า
ได้ลูกปลางอนมาแล้ว
ตกปลางอน
นัวเราก็ตั้งไว้เจ้าครูกัน ขึ้นชิ้นขึ้น
น้องเจ็บแปน น้องสาว
สวัสดีค่ะ
มีลูก3 คนแล้ว
ตักกำที่นะ
กลางบ้าน
มาถึงก็กินเลย
เนี่ยไปเก็บปลากูข้างบ้านนอนนี่
ไปค่ะ
ปลากูข้างบ้านข้างหนึ่งอ่ะ
อืม
ฝั่งนี้ใกล้ใกล้เรียน แป้งจะไม่กล้าเจอ เรียนแป้งเกินขายทุเรียนแพงเกินไม่กล้าซื้ออยากจะกินอยู่แต่เมื่อวานได้กินข้าวเหนียวทุเรียนของพี่ ทำ
อืม อร่อย
อร่อยบอกแต่ว่า
อร่อย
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 ชื่อน้องส้มแป้นนะคะ มีเมียเอ้ยมีสามียังครับ
มีผัวสองค่ะ
<laughs> นี่เราเป็นผู้ชายคิวนะน้องชื่ออะไรอะอยู่ด้วย
ไปตัดจากกันนะคะ
โอ้ คนลุก
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ตะกำเหรอ
แล้วก็เหมือน
โอ้น่ะ มันปุ่นนี่พอดีเลย เป็นตำทิพย์ตัวละ อืม มันพอดีเลย มาได้ยัง อ๋อ
ผมมา ใกล้กิโลนี่
อาทิตย์ไม่ว่าตี
50 โล นี่ไม่ใกล้ตรงนี้เหรอตอนนี้มาหรือว่าป้านั้น
ว่า มันเรียนมันจุก
อ๋อ
บอกออกมาให้ล้าน ที่นี่เรียนจุกเกินเนี่ยตัวไปใกล้ตรงนั้นจะมาจากไหนล่ะ ฮะ
ใช่ยิ่งไปกินใกล้เหรอ
ขึ้นหนุกปลิง
เออ
อันไหนตั้งไว้ว่ากลัวเขาตั้งมาว่ากลัว ก็ได้เป็น
เออ
อร่อยมากเลย ว่าไง
น้องก็บอกว่าอร่อยมากเลยแล้วเนี่ยข้างเรือนเนี่ย
สุดยอด
กำลัง ไปขึ้นมาขายอันนี้ก็รับขายทั้งหมดเลยเนี่ย
มันกินอย่างว่าน้ำปลากินเงินมา มันเลี่ยนกันเดี๋ยว กินเลี่ยนมามันเลี่ยนแค่นี้ ไม่ไปมานู่นเหล่าเป็น
เก็บมามีน้องเออ เปลวอย่าง รัดไปแจงมั้ง
Thank you ขอบคุณนะคะ อร่อยมากเลยค่ะขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี <laughs> ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ ไปใกล้ปลานวมตัว
ปลากระกาย
อยากได้ปลานวมบัว มาที่หลังรอยอาทิตย์ เออเออจริงจริง ต้นตรงมาที่
อีก3 จุด
เห็นแล้วก็ลาดตาเกตา ต่างบ้านเลย
มัน
อร่อยนี่ ทำเป็นคล้ายๆ ว่าทำเป็นแช่อาทิตย์นั้น อาทิตย์ อาทิตย์ อาทิตย์กันได้
จะโบราณเลย
เออ ไม่ เป็นแกงข้าวแบบนั้น
ป้าธิดารัตน์ออกกำลังกาย กวาดขยะอยู่บ้าน กวาดแล้วกวาดอีก กวาดวันละสี่ห้ารอบ กวาดถึงตัวเลขแล้ว กวาดบ้านนะ บริเวณบ้าน ไม่ไหวแล้วจ้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ตาปูด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ นั่น ป้าธิดารัตน์คนสวยคนงาม
อันนี้คงนะครับพี่น้อง คงครับ คงหรือว่าข้าวโพดนะครับนะ ซึ่งพี่ข้างรุ่นนะครับ เอามาฝากนะครับ ในซื้อนะ บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับนะ เอามาฝากคง คงครับผม คง พี่ก็มาฝากครับ พี่อินกับบ่าวเรือนครับ คนข้างบ้าน คนแก่ๆ บ้านครับ แก่ๆ รุ่น มาไม่เล่นตี น้องเด็กวัยรุ่นขี่รถเครื่อง นึกว่าเล่น นึกว่าพลัด นึกว่าพลัดบนต้นหลาว นึกว่า <laughs> ไม่ได้พลัดครับ ขอบคุณพี่อิน ขอบคุณบ่าวเรือนครับผม ที่เอาข้าวโพดมานะครับ ได้ซื้อนะครับนะ ข้าวคงเพิ่งหักจากต้น และกะเดียวนี้ครับ ถึงเอามาใส่ถุงเอามาฝากเลย เอาเพิ่งหักจากไร่ครับผม พี่ก็ทำไร่ครับผม ทำไร่ <coughs> ฟักก็น่ากินมากเลย ต้มหรือมาบวดคงต่อเช้าหรอยหล่าว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่อินมากเลย เนี่ยแหละ อะไรนะ เรามาอยู่บ้านครับ ได้กินฟรี มีอะไรได้กินนั่น ไม่ต้องซื้อครับผม หยิบยื่นกันครับผม หยิบยื่นกัน หรอยหล่าวต้มของ <laughs> คงต้ม คงต้มบวดคงต่อเช้า พี่น้อง ขอบคุณครับ